ถ่ายคลิป
อ่ะพี่น้องวันนี้มาลงปูน
เรายินอยู่บ่
ได้ยินแล้วเนาะ มาครับพี่น้องลงปูนลงปูนมาเด้อ
โอ้หน้าเขางามเลย เนี่ยก็ว่าบ่ขึ้นหัว
ขึ้นหัวอยู่เธอใส่บาตร
ปูนดูลานี่บ่ค่อยเขาบ่ค่อยสร้างน้อยอย่างเนาะ ตะกี้ก็สร้างดูเถอะวะ
เรื่องปูนเดี๋ยว
ปูนดูลา
หมวกก็บ่ได้เอามาพี่น้องมื้อนี้ หมวกเสียครับ หมวกก็ไว้รถหมวกเสียเด้อพี่น้องเลย หมวกเสียจุดหลัก
เอ้ามื้อนี้คือบ่ม่วนวะปูน เหลือมูลได้นี่
มูลจะได้ก็ลงมือเสาต้น
เอาปูนใหม่มาเลยบ่
บักอุ้ยตักเด้บักคุยตัก อันพ่อตักมันลงขาดมวนเบิดเดี๋ยว
เอ้ยมื้อนั้นยังหลมเนาะให้พ่อใหญ่โยมไปซอย
เออมันเปิดมันเป็นปูนมันหายมาแต่เหล่าคนว่าเหล่ามันเห็ด
คนลาวมันเฮ็ดสกปรกเนาะ มันบ่เป่าบ่เปิดเนาะ
มาพี่น้องลงปูนซอยเบาเสือเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ พาแบกปูนคือเก่ามื้อนี้พี่น้อง
ไม่กี่ปากคุย
มาครับพี่น้อง พี่น้องชาวแรงงาน มา
เงาออกบ่ได้เงิน
เนี่ยหำบ่ออกบ่ได้เงินเพิ่นพี่น้อง เหงื่อบ่ออกบ่ได้เงินเพิ่นดอกครับ หัวไก่ขออะไรเนี่ย ไงง่องเลยพี่น้อง มันยาก อ่ะพี่น้องคลิปนี้ซ้ำนี้นะครับเด้อ ขอเสือขออนุญาตลงปูนก่อน